สวัสดีค่ะทุกคนเชิญเข้ามาเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้ไอจะพามาดูคอนโดที่ เอส อาร์ คอนโด นะคะ ห้องใหญ่มากเลยค่ะ แบ่งเป็นสองโซนค่ะ มีโซนเห็นจากด้านหลังนะคะ มีโซนห้องครัว โซนห้องนั่งเล่นห้องทำงานนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นโซนห้องนอน มีถึงสามห้องนอน สามห้องน้ำทีเดียวค่ะ พื้นที่ทั้งหมดของห้องนี้นะคะ อยู่ที่ สองร้อยสามสิบหก ตารางเมตรค่ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะห้องสวยมากค่ะ เดี๋ยวเดินตามมาเลยทางนี้ ฝั่งนี้นะคะ ด้านหลังไอเนี่ยจะเป็นโซนของห้องครัว ที่ใหญ่มากๆ แล้วก็ตรงนี้เป็นโซนนั่งเล่นสำหรับรับแขกนะคะ ตอนเอ่อเดินเข้ามาในห้องเนี่ย โซนนี้จะเป็นโซนแรกเลยที่เห็นค่ะ แล้วก็เดินมาทางห้องครัวตรงนี้ นี่จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวหมดเลยนะคะ ซึ่งใหญ่มากน่าจะประมาณ สี่ห้า เมตรน่าจะได้นะ ใหญ่เท่ากับหนึ่งห้องนอนห้องหนึ่งเลยค่ะ ห้องครัวเขาสวยมากเลยค่ะ เพราะว่า ไอชอบที่เขามีเคาน์เตอร์ตรงกลางตรงนี้ค่ะ มันดูเป็นแบบเหมือนห้องครัวสไตล์ยุโรปเนาะ แล้วก็ตู้เย็นใหญ่มากค่ะ <laughs> เอ่อ ถ้าจะมีห้องครัวใหญ่ๆแบบนี้ก็ต้องมีตู้เย็นใหญ่ๆใช่ไหมคะ แล้วก็มีตู้เก็บของเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ที่เห็นทั้งหมดเนี่ยค่ะ เป็นตู้เก็บของหมดเลย มีเตาแก๊สถึงสี่หัวเลยนะคะ แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นตู้เก็บของค่ะ แล้วก็มีซิงค์ที่ไอชอบคือมีซิงค์สอง สอง เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ มีซิงค์สองฝั่งค่ะ แบบนี้ สวยมากเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้เขาเป็น เอ่อ เป็นหินแกรนิตนะคะ ห้องครัวก็คือทำความสะอาดง่ายดูแลง่ายค่ะ แล้วก็ถัดมาจากโซนห้องครัวเนี่ยเขาก็มีโต๊ะรับประทานอาหารที่ใหญ่มากเหมือนกันค่ะ สำหรับใครที่มีครอบครัวใหญ่ๆนะคะ โต๊ะเนี้ย พื้นที่เนี่ยใช้ได้ดีทีเดียวค่ะ เอิ่ม ถัดมาจาก เอ่อ โต๊ะรับประทานอาหาร โซนรับประทานอาหาร เขาก็ยังมีห้องนั่งเล่นที่ใหญ่เหมือนกันค่ะ ในโซนของห้องห้องนั่งเล่นเนี่ย ก็ เอิ่ม พื้นที่กว้างขวาง ทีวีค่อนข้างใหญ่ แล้วไม่ได้มีแค่โซนนี้นะคะ โซนมุมเล็กๆตรงนู้นก็ยังสามารถทำเป็นโซนโต๊ะทำงาน หรือว่าห้องทำงานเป็นออฟฟิศอะไรอย่างนี้ได้ด้วยค่ะ ให้ลืมบอกไปว่าห้องเนี้ยอยู่ที่คอนโดย่านชุมชนนะคะ อยู่ในเมืองมากๆค่ะ location ดีมากๆค่ะ แล้วก็พื้นที่ที่ใหญ่ๆแบบนี้หาไม่ค่อยได้แล้วนะคะ ใน ในคอนโดที่เชียงใหม่อะค่ะ สองร้อยสามสิบหก ตารางเมตรค่ะ ห้องเนี้ยอยู่ชั้นหนึ่งก็จริง แต่ว่าเขาจะใส่พวกหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รับแสงจากข้างนอกได้ค่อนข้างดีทีเดียวค่ะ ที่สำคัญนะคะ ที่ไอ้บอกว่ารับแสงได้เยอะๆเนี่ยฝั่งเนี้ยเขาจะเป็นฝั่งที่เป็นโซนสวนข้างนอกอะค่ะ อาจจะทำเป็นเอ่อระเบียงข้างนอกเป็นโซนซักล้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแสงเข้ามาได้เลย ตรงนี้สามารถปลูกทำสวนหรือว่าทำเป็นต้นไม้ทำเป็นไม้เลื้อยอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ สวยมากค่ะ แล้วก็ตรงเนี้ยเขาใส่เป็นที่เอิ่ม เป็นกันยุงอะค่ะ แต่ว่าก็ยังรับลมเข้ามาได้อยู่ก็ ค่อนข้างดีค่ะ สามารถจัดเป็นสวนข้างนอกได้ค่ะ ไอรู้สึกว่าคอนโดเนี่ยจะเหมือนเหมือนบ้านหนึ่งหลังเลยค่ะ เหมือนบ้านชั้นเดียวที่ใหญ่ๆอะค่ะ หนึ่งหลังแต่ว่าอยู่ใน location ที่ดีมากๆค่ะ ชอบตรงนี้มากเลยค่ะ ใครที่อยากทำกับข้าวหรือว่ามีเพื่อนมาที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะ แล้วอยากมานั่งข้างนอกค่ะ สามารถจัดโซนสวนตรงนี้ แล้วก็รับประทานอาหารตรงนี้ก็ได้ ก็เป็นอีกอีกอารมณ์หนึ่งอะค่ะ สำหรับใครที่อยู่คอนโดแล้วอยากจะมีสวนนะคะ เอ่อเป็นยังไงบ้างคะ อันนี้ก็คือแค่ฝั่งเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นฝั่งห้องนอนที่มีทั้งหมด สาม ห้องนอนแล้วก็ สาม ห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูทางฝั่งของโซนห้องนอนกันนะคะ โซนห้องนอนเนี่ยทางเดินเขาก็จะทำเป็นเหมือนบ้านเลยค่ะ เหมือนบ้านจริงๆ ซึ่งพื้นที่ใหญ่มากๆ แล้วก็เอ่อมีช่องทางโถงทางเดินเนี่ยค่ะ สิ่งแรกห้องนอนแรกเลยเนี่ยที่อยู่ด้านซ้ายมือนะคะ ด้านขวามือของไอซ์ก็คือเป็นห้องนอนเล็กค่ะ ซึ่งห้องนอนเล็กก็ดูสะอาดค่ะ ดูสว่างเหมือนกัน คือทุกห้องนอนเนี่ยจะมีห้องน้ำในตัว แต่ว่าของห้องนอนเล็กของเขาเนี่ยเขาก็จะมีเป็นห้องน้ำที่เป็น Jack and Jill อะค่ะ ที่สามารถ มีอีกประตูหนึ่งเข้าไปทางทางห้องรับแขกแล้วก็ห้องครัวได้ค่ะสำหรับใครที่มีแขกมานะคะ ห้องน้ำก็ โมเดิร์นสวยเป็นการตกแต่งที่ค่อนข้างมีสไตล์ค่ะ ไอชอบตรงที่เขาใส่โทนสีแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีกั้นห้องอาบน้ำได้ดี แล้วก็มีที่อาบน้ำแบบเป็นข้างบนนะคะ shower head แบบนี้ เขาเรียกว่า rain shower <laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูอีกห้องหนึ่งนะคะ ห้องนี้ layout ของห้องเนี้ยเขาดีไซน์ค่อนข้างดีทีเดียวค่ะ ก็คือ มีแบบพื้นที่ไม่ได้เยอะ แต่ว่าก็ทำเป็นเป็นห้องนอนที่แบบดูอบอุ่นน่ารักได้ค่ะสำหรับใครที่มีเด็กนะคะ แล้วก็อยากมี ห้องนอนเล็กๆแบบนี้ให้น้องนะคะ อีกห้องหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งห้องนอนเหมือนกัน ไอชอบตรงที่ประตูเขาเป็นประตูแบบ เป็นเก็บแบบนี้ค่ะ ซึ่งไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะสำหรับคอนโดบางที่เขาจะเป็นแบบเปิดเนาะ มันต้องใช้พื้นที่เยอะ แต่อันเนี้ย พื้นที่แล้วก็ layout เนี่ยเขาดีไซน์มาค่อนข้างดีเลยค่ะ <coughs> ห้องนี้ห้องนอนเนี้ยก็มีห้องน้ำในตัวเหมือนกัน พื้นที่เนี่ยไอชอบที่เขามีที่เก็บของเยอะแยะไปหมดเลยแบบนี้ค่ะ มีตู้ มีตู้เก็บของ มีโต๊ะทำงานด้วยค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกห้องเนี้ยเป็นหนึ่งห้องนอนก็จริง แต่ว่าทุกๆห้องเนี่ย ทุกๆมุมห้องเนี่ยเขาก็จะมีประตูหน้าต่างอย่างเงี้ยค่ะ เปิดรับแสง ซึ่งมันก็สามารถรับแสงจากธรรมชาติได้ดี ทำให้ห้องดูสว่างค่ะ แล้วห้องน้ำเขาก็สวยมาก ค่อนข้างจะโมเดิร์นค่ะ ชอบที่มีกระจกตรงนี้ค่ะ ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็พื้นที่ของห้องน้ำก็จัดระเบียบได้ค่อนข้างดีค่ะ การดีไซน์ก็ก็น่ารักมาก <laughs> ดูเป็นโมเดิร์นมากค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องนอนใหญ่อีกห้องหนึ่งนะคะ ซึ่งอยู่ถัดจากห้องนี้ไป ตรงนี้เลยค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องมุมสุดนะคะของโถงทางเดินที่เดินเข้ามาค่ะ แล้วก็ห้องนี้ค่อนข้างจะกว้างกว่าห้องเมื่อกี้ อาจจะเรียกว่าเป็นห้องนอนใหญ่เลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าพื้นที่เขาจะกว้างกว่าค่ะ แล้วก็ไอชอบตรงที่เขามีแบบห้องน้ำในตัวเหมือนกัน ห้องน้ำของที่นี่ก็คือค่อนข้างใหญ่ทุกห้องเลยค่ะ ไม่มีห้องไหนที่แบบเล็กเลย การตกแต่งเขาก็จะเป็นโทนเดียวกันสไตล์เดียวกันค่ะ เป็นโทนสีขาวดำค่อนข้างสวยแล้วก็ดูทันสมัยนะคะ อย่างตรงนี้ค่ะ ห้องนี้เขาก็จะมีอย่างที่ไอบอกเนี่ยเขาจะมีหน้าต่างตรงนี้รับแสงตลอด ก็คือห้องไม่มืดค่ะ ห้องก็จะได้แสงจากธรรมชาติตลอด แล้วก็ ไม่เพียงแค่นี้ถ้าเปิดหน้าต่างเพื่อที่จะรับลมเข้ามาก็ยังได้ เพราะเขามีเอ่อ มีเน็ตอะค่ะ ป้องกันยุงด้วยค่ะ ไอชอบคอนโดเนี้ยเพราะว่าทุกๆมุมห้องเนี่ยเขาจะมีตู้เก็บของ มีชั้นวางของ แล้วก็ทุกห้องนอนก็จะมีโต๊ะทำงานด้วยค่ะ อย่างห้องนี้ก็จะมีมุมทำงานตรงนี้เหมือนกันนะคะ คือห้องนี้นะคะเป็นพื้นที่ที่อยู่ในคอนโดชั้นหนึ่งค่ะ ซึ่ง layout เนี่ยไอคิดว่าเขาทำออกแบบมาได้ดีทีเดียว คือใช้พื้นที่ทุกๆพื้นที่ได้ค่อนข้างดีค่ะ มีประโยชน์แล้วก็มันดูสวยค่ะ ดูดูมีสไตล์ค่ะ อย่างประตูเนี่ยเขาก็ทำแบบเป็นการเก็บพื้นที่ได้ค่อนข้างดีค่ะ ค่ะ ดูดีมากค่ะ แล้วชอบตรงแบบอย่างเงี้ย มันดูเป็นมินิมอลมากเลยตอนเดิน <laughs> ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะมีบ้านหรือว่าคอนโดที่อยู่ในเมืองพื้นที่ใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ ซึ่งค่อนข้างที่จะหายากแล้วนะคะในเชียงใหม่ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะติดต่อไอซ์เข้ามาได้เลยค่ะ <laughs> เป็นไงบ้างคะสำหรับคอนโดสามห้องนอนสามห้องน้ำนะคะ พื้นที่กว้างขวางมากๆเลยค่ะ เหมือนกับบ้านหนึ่งหลังเลยค่ะ ใครนะคะที่กำลังมองหาซื้อบ้านในเมืองนะคะ location ดีๆแบบนี้จะซื้อไว้อยู่เองหรือว่าซื้อไว้ลงทุนก็ได้นะคะ คอนโดนี้นะคะตั้งอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟนะคะ ใกล้กับบิ๊กซีนะคะ เดินทางไปสนามบินก็สะดวกค่ะ เดินเข้าเดินทางเข้าเมืองก็สะดวกใกล้มากๆ เดินออกจากตึกก็มีของกินมากมายเลยค่ะ ใครนะคะที่อยากจะซื้อคอนโดก็อย่าลืมติดต่อไอซ์เข้ามาพาชมห้องนี้ได้เลยค่ะ เบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe แล้วก็แชร์ให้ไอซ์ด้วยนะคะ เดี๋ยวรอบหน้ามาดูกันว่าจะพาไปดูคอนโดสวยๆกว้างๆแบบนี้ที่ไหนอีก แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ